ที่เห็นอยู่เนี่ยรอรอคิวเนี่ยเนื้อหมดแล้วนะครับร้านนี้ร้านนี้ต้องบอกเลยใครที่ไม่เคยกินต้องมากินแล้วเวลามากินอย่าคิดช้าอย่าคิดนานนะฮะโอ้โหเรียกว่าถ้าคิดนานคิดช้าไม่ได้กินนะครับโอ้นี่จะหมดแล้วเก้าโมงครึ่งเองเดี๋ยววันนี้ต้องมาคุยเขาแล้วครับร้านนี้เก่าแก่โบราณนะครับแล้วมีเอกลักษณ์นะครับของความเป็นการต้มเนื้อต้มเครื่องในต่างๆ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลานเพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเหมือนพายุวูบ คนเยอะมากนะฮะตั้งแต่กี่โมงครับ
อ่า ตั้งแต่ แปดโมงครับ
แปดโมงคุณผู้ชมนี่ผมรอพี่หม่องนะตอนนี้สิบโมงกว่าเราถึงจะได้คุยกันนะฮะแล้วของก็เริ่มหมดแล้ว
ครับผม
นะทยอยหมดไปแล้วนะครับโอ้โหร้านนี้ช่วยบอกนะครับเป็นร้านอะไรทำไมคนมาเยอะขนาดนี้
ต้มเครื่องในวัวโบร่ำโบราณครับ
อ่าเป็นร้านต้มเครื่องในวัวแบบโบราณ
ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าเดียวด้วยที่ผมรู้สึกว่าน้ำไม่เหมือนที่อื่น
จะเป็นน้ำใสครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
กี่ปีแล้วครับร้านนี้
อ่า ประมาณเกือบ หกสิบ ปีขึ้นครับ
หกสิบปีพี่หม่องนี่เป็นรุ่นไหนละ
รุ่น สอง ครับผม
รุ่นสองแสดงว่าคนที่ทำคนแรกคือ
เตี่ยครับผม
เตี่ยเมื่อก่อนทำอะไรครับ
เมื่อก่อนเขาส่งน้ำแข็งครับผม
ส่งน้ำแข็งแล้วมาขายต้มเครื่องในเนื้อนี่ได้ไง
คือเขาส่งน้ำแข็งอยู่รอบหนามหลวง
อ่า
สมัยก่อนหนามหลวงนี่จะมีร้านต้มเครื่องในวัวเต็มไปหมดเลยครับ
อ่า
แล้วพ่อเขาก็ไปดูแล้วเขาชอบกิน
อ่า
ทีนี้เขากินแล้วแบบว่าขอบจะแบบน้ำมันดำๆเขาไม่ชอบไง ก็เลยกลับมาทำกินเองที่บ้าน เป็นน้ำใส
อ๋อเป็นน้ำใส
ครับ
แรกๆขายได้ไหม
แรกๆขายไม่ได้เลยครับ
จริงเหรอ
ครับผม
ขายไม่ออกเลย
เพราะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับ ไม่มีใครกล้ากินครับ
อ๋อคนก็บอกเฮ้ยเคยกินแต่น้ำสีดำทำไมกลายเป็นใสๆ
ใช่ครับผม
ไม่กล้ากินกัน
ครับผม
โอ้แล้วนานไหมกว่าจะขายได้เตี๋ยเล่าให้ฟังไหม
ก็นานครับ ลองผิดลองถูกหลาย
นาน
หลายรอบครับ
ลองผิดลองถูกนะจนทุกวันนี้คุณผู้ชมเอาเป็นง่ายๆเลยมาไม่ทันก็อดกินน่ะนะครับเป็นแบบโบราณโบราณเลยนะรวมสิริรวมหกสิบปีได้แล้ว
ครับผม
พี่เป็นรุ่นที่สองโทษนะครับเตี่ยมีลูกกี่คน
อ่า แปด คนครับ
อ่าแล้วคนอื่นไม่ขายเหรอ
อา คนอื่นเขาก็มีหน้าที่การงานกันครับ ทำราชการมั่งอะไรมั่งครับ
อ๋อ อ่าแล้วพี่ไม่มีงานเหรอ
อ๋อ ผมเป็น <laughs> ผมเป็นเซลส์มาก่อนครับ
อ๋อพี่เป็นเซลล์มาก่อน
ครับผม
แล้วเตี่ยถ่ายทอดสูตรให้หมดเลย
ก็เขาให้ดูทุกวัน
อ๋อเราเห็นทุกวันอยู่แล้ว
ครับผม มันเห็น
ช่วยทำด้วย
ครับผม
เนี่ยในหนึ่งกะละมังหม้อใหญ่ๆนี่ต้มเนี่ยมีอะไรบ้างพี่ร้านพี่มีเครื่องในอะไรบ้าง
อ่า เราก็จะมีเนื้อเปื่อย
อืม
เอ็นแก้ว
อ่า
เอ็นตัวเดียว
ครับ
กระด้ง ดอกจอก
อืม
กระเพาะ
อืม
สามสิบกีบ
อืม
ไส้ไส้เราก็มีไส้อ่อนไส้ใหญ่ไส้แก่ไส้ตัน
โอ้โห
แล้วก็มีหลอดคอ
โอ้หลอดคอมีด้วย
ครับผมอ่าก็จะไม่มีลิ้นกับหัวใจตับเพราะเขาจะแยกขายมันจะแพงนะแล้วผมมาขายไม่ได้ราคา
อ๋อมันยุ่งยากมันยุ่งยากนะเห็นบอกว่าไม่ใช้แก๊สด้วย
ใช่ครับใช้เตาถ่านล้วนๆเลยครับ
สืบทอดมาเลย
ครับผม
ไม่ยอมใช้แก๊สเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
พ่อเขาสั่งไว้พ่อเขาสั่งไว้ว่าให้ใช้เตาถ่าน
เออ
รักษาคุณภาพไว้
อ๋อทำไมต้องใช้เตาถ่านเพราะอะไรฮะ
ครับ เพราะมันจะร้อนตลอดเวลาจนคำสุดท้ายครับ
อ๋อ ร้อนตลอดเวลา
ครับผม
แล้วน้ำที่ต้มเนี่ยเป็นน้ำใสแบบไหนแบบปรุงต่างหากหรือว่าต้มจากเครื่องใน
อ่าน้ำนี่เราจะปรุงด้วยสมุนไพร
ครับ
ข่า
อืม
ตะไคร้กระเทียม
อืม
ใบมะกรูดลูกมะกรูดครับ
อืมเวลากินนี่ซดคล่องคอเลย
ครับ
ใสๆเลยอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นนะคุณผู้ชมมีลูกค้าหลายคนนะขอเหลือเกิน กระเทียมกับลูกมะกรูดอ่ะ
กระเทียมลูกมะกรูดนี่เป็นผลพลอยได้ให้ลูกค้าไปกินแก้เลี่ยนครับ
เออ
เป็นเครื่องเคียงครับ
มันเป็นยังไงฮะ
ก็ จะนิ่มๆหน่อยเปรี้ยวๆ
อ่า แล้วมันมาจากไหนมันมาจากการต้มน้ำหรือว่ามันมาจากไหน
อ่าอย่างมะกรูดนี่เราเอามาเผาก่อน
ครับ
เผาเสร็จปุ๊บเรามาต้มน้ำให้มันนิ่ม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นให้ลูกค้าทานกัน
คิดเงินไหม
อ่านี่เราบริการให้ฟรีครับ
โอ้เหรอมิน่าผมเห็นขอกันเนี่ยแต่บางทีมันหมดแล้ว
ครับ ครับผม
อันนี้ต้องมามาทานถึงจะมีให้นะ
ครับ
คนละนิดคนละหน่อยแบ่งกันกินไป
ใช่ครับ
เห็นกระเทียมน่ากินมากเป็นกระเทียมต้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกระเทียมต้มครับจะนิ่มๆ
อ่าขายในชามเท่าไหร่พี่รุ่นเตี่ยนี่ชามเท่าไหร่ที่พี่เห็นน่ะ
เท่าที่ผมจำได้ก็ชามละสามบาท
สามบาทแล้วก็มารุ่นพี่ขายเริ่มแรกชามเท่าไหร่
ตอนผมขายเริ่มแรกชามละสามสิบ
สามสิบปัจจุบันนี้เกาเหลาชามหนึ่ง
ก็ธรรมดาห้าสิบ
ห้าสิบบาท
พิเศษแปดสิบ
พิเศษแปดสิบนะคุณผู้ชม
แล้วก็แต่ลูกค้าสั่งอีก
อ่าแล้วก็แต่ว่าคุณจะใส่เพิ่มอะไรก็บอกได้
ใช่ครับ
นะฮะคุณผู้ชมถ้าอยากกินนะลองแวะมาดูร้านนี้พิเศษจริงๆน้ำใสเนี่ยจริงๆแล้วน้ำนี่คือไม่ใช่เป็นน้ำต้มเครื่องในด้วยใช่ไหมเป็นน้ำต้มต่างหากมา
ครับผม
อ๋อเติมตลอด
น้ำต้มเนื้อครับ
น้ำต้มเนื้อ
ครับต้มเครื่องในเราจะเทน้ำทิ้ง
อ๋อเป็นน้ำต้มเนื้อ
แล้วก็มาใส่ต่างหากข้างนอก
แล้วก็มีสมุนไพรด้วยเพราะฉะนั้นเวลากินเนี่ยมันจะเชงเชงมันจะใสๆมันจะน่ากินมันดูสะอาดตาจังเลย
ครับผม
เดี๋ยวต้องลองชิมหน่อยละ
ครับผม
เก็บไว้ให้ผมแล้วใช่ไหม
ครับผม
คุณผู้ชมนี่ถ้าไม่บอกให้แกเก็บเนี่ยไม่ได้กินนะวันนี้บอกเลยถ้าทีมงานไม่โทรบอกพี่เก็บไปด้วยคือไม่ได้กินครับพูดตรงๆเลยว่าไม่ได้กินไม่มีของครบในชามแน่นอนเดี๋ยวขอลองนะ
ครับผม
ทุกอย่างนะเฮีย
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า ประเทศไทยเราร้านมีหลากหลาย เมนูก็มีมากมาย ภาษาคุยได้ ราคาก็โดน
นี่คุณผู้ชม ก่อนกินนะเช็ดมือให้สะอาดด้วยพร้อมแล้วก็พร้อมทานเลยสบายมากเนี่ยสะอาดนะครับใช้ได้เหมือนแอลกอฮอล์เช็ดมือเช็ดไม้เช็ดได้ทุกอย่างนะครับของญี่ปุ่นเลยนะตรงๆจากญี่ปุ่นเลย อื้อหือ คุณผู้ชมเหมือนพายุมาเลยฟ้าบโอ้โหคนเยอะมากนะครับนี่ผมไม่จองก็ไม่ได้กินนะครับหลายอย่างนี่หมดเกลี้ยงไปแล้ว แล้วก็มาร้านเนี่ยบอกเลยนะครับสโลแกนก็คือ คิดนานไม่ได้ทานคิดมากไม่ได้กินนะครับเพราะว่าแป๊บเดียวหมดจริงๆนะฮะแล้วดูนี่มันเป็นเขาเรียกว่าต้มเนื้อน้ำใสคุณผู้ชมมีเกาเหลา นะมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องในนะฮะอย่างที่คุยไปแล้วก็มีเนื้อแต่ว่าเนื้อนี่หมดไวมากนี่เลยคุณผู้ชมหน่องราชบพิธนี่ เชงเชงอะคุณผู้ชม เชงเชงแล้วก็กลมกล่อมนะฮะน้ำก็แบบว่าเป็นแบบรสชาติน้ำใส นี่ตัวนี้ใส่ข้าวแล้วก็พริกเหลืองหน่อย อืม โอ้มันเข้ากันมากเครื่องในไม่มีเหม็นเลยอืมอันนี้ยอมรับ ตัวเนื้อตัวเครื่องในเนี่ยทำได้ดีมาก อย่างนี้เลย อืม อืม แล้วก็จะมีกระเทียมนะคุณผู้ชม ให้แนมให้แก้มดู ลองดู แต่ไม่ได้มีเยอะนะ โอ้นี่ดีมากแล้วเขาก็จะมีมะกรูดแบบนี้ มะกรูดนี้เขาจะไปเผาก่อน แล้วก็มาต้มให้มันเปื่อยแบบนี้ กินแก้เลี่ยนคุณผู้ชม พี่ก็บอกกินแก้เลี่ยน ซัดทั้งครึ่งลูกนี้เลย ค่อยๆกินนะขมโดยรวมดีมากคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นเหม็นเลยเพราะเครื่องในสะอาดน้ำใสตัวไส้ตัวอะไรนี่บอกเลย work มากต้องลองมากินดูคุณผู้ชมเนี่ยผ้าขี้ริ้วนี่หลอดคอหลอดคอ ที่อื่นไม่มีนะหลอดคอเนี่ย กรุบมากกรุบ ต้องมาลองคุณผู้ชมสำคัญคือมาให้เร็วนะ ถ้ามาช้าอดกินนะ สิบโมงหมดแล้วนะ แล้วถ้าอยากได้เครื่องครบให้มาเช้าๆเลยแล้วก็อย่าคิดนานนะคิดนานไม่ได้ทานนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะอ่ะนี่ครับเก๊กฮวยหยวน เอามาตัดหน่อย หาซื้อได้แมคโครโลตัสนะครับเซเว่นอีเลฟเว่นอร่อยมาก ไม่หวานด้วย มาลองครับคุณผู้ชม แล้วจะรู้ว่า ของดีเนี่ยเขาเป็นยังไง ทำไมถึงแบบว่าคนแห่แหนกันมากินขนาดนี้นะฮะผมไม่ต้องมาถ่ายเขาขายดีอยู่แล้ว ต้องบอกเลยคุณผู้ชมร้านนี้นะครับรีบมาคิดนานไม่ได้กินนะครับร้านนี้ชื่อเต็มว่า
หม่อง ราชบพิธครับ
อยู่ตรงไหนครับพี่หม่อง
อ่าร้านผมจะอยู่หลังกระทรวงมหาดไทยกับวัดราชบพิธนะครับ
เปิดกี่โมงครับ
ผมจะเริ่มขายแปดโมงเช้าครับ ปิดนี่อยู่ที่ลูกค้าครับ
ปิด โอ้โหอย่างผมมาวันนี้ไม่เกินสิบโมงหมดแล้วคุณผู้ชมส่วนใหญ่ไม่เกินสิบเอ็ดโมงนะ แวะมากันแล้วกันนะครับหยุดวันไหนบ้างครับ
อ่าผมจะหยุดทุกวันอาทิตย์กับวันพระใหญ่ครับ
อ่าสองวันนะครับแวะมาวันนี้ก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับมอบทางร้านไว้ใช้หนึ่งลังสามารถหาซื้อได้ที่โลตัสแมคโครแล้วก็เซเว่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตติดติ๊กเกอร์ไว้หน่อยนะพี่
ครับผมขอบคุณครับ
นะฮะตี๋อ้วนมาชิมแล้วครับ
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทางช้อปปี้และ Lazada หรือ add ไลน์